สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมสี่สอดอจากรายการ จี เค ซี ที วี สีนี้เพื่อคุณนะครับอ๋อไม่ใช่ฮะ คนละสโลแกนแล้วครับ วันนี้จะมาเล่น Hitman Blood Money ใน mission อ่า mission ที่สองครับ Curtains Down mission นี้ก็เหมือนเดิมฮะฆ่าคนสองคนนะครับ ก็เหมือนกับ mission ทั่วไปฮะฆ่าคนสองคน ฆ่าไอ้นี่ฮะไอหัวหมวกทองครับกับไอแว่นริชาร์ดนี่อะไรสักอย่างนึงแหละ อย่างแรกเลยเนี่ย มาทางนี้ครับ คุยตำรวจครับ นี่ครับบอกว่าอ่ะนี่ เฮ้นี่ส่วนของคุณหรือเปล่า นี่ฮะเรามาเพื่อเอาของสิ่งนี้ครับ ถ้าเกิดเอาเอาเข้ามาตรงๆเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเขาตรวจครับก็เลยต้องฝากของเป็นฝากของเข้ามาข้างในฮะเหมือนก็มีคนในเอาของเข้ามาให้เราแล้ว จากนั้นครับเราก็รอฮะเราให้สองคนเนี้ยเนี่ยสองคนเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ยไอ้เสื้อเขียวเสื้อขาวเนี่ยเข้าห้องน้ำครับ เราก็จะไประเบิดเค้กไอ้เสื้อเขียวกัน แต่ตอนนี้ต้องรอไปก่อน โหใจเย็นใจเย็นลูกพ่อใจเย็น เนี่ยหน้าตาเนี่ยอย่างนี้ไม่ไหวแล้วสิ โอ้โหกำกามอย่างนี้ นะครับ ไม่ต้องกลัวมึงได้แน่วันนี้ยังไงมึงก็ได้ ครับการฆ่าใช้เชือกนี่มันเบสิกไปฮะ ผมจะเปลี่ยนไปใช้เข็มฉีดยาแทนจึก เออ โหหมดสติเลย เยี่ยวเยี่ยวอยู่ดีๆตายซะงั้นเดี๋ยวออกข่าวด้านหนึ่งอะ สลดใจ คนงานชายเยี่ยวอยู่ดีๆเสียชีวิต สาเหตุเนื่องจาก ฉีดไวอาก้ามากเกินไป ไม่ใช่นะฮะ จากนั้นนะครับวิ่งวิ่งมาเนี่ยเนี่ยจะเห็นไอ้เสื้อขาวเนี่ยทาสีอยู่ช่างหัวแม่งครับไม่ต้องสนใจมาทางนี้ครับ ชแวะเปิดประตูมา เห็นคนครับนี่เหมือนกับ ลงทำงานนะฮะของพวกคนงานพวกประมง ไม่ต้องสนใจครับมาทางนี้ฮะ เราก็เตรียมพร้อมเสมอครับ มานี้ครับวิ่งอ่ะเป็นห้องนะห้องแต่งตัวของนักแสดง เราต้องผ่านห้องนี้ครับนี่เข้ามาห้องนี้เลย เงียบเหมือนกันนะ ห้องพวกไฟแสงสีเสียงทั้งหลายแหล่อะไรประมาณนี้ฮะ ต้องต้องสนใจครับ นี่จุดจุดสำคัญเราอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหพอคุณ เดินเป็นคุณชายนะไอ้สัตว์ นี่ฮะตรงนี้ฮะ มาระเบิดไว้ตรงนี้ครับ นะจุดสำคัญเราที่สุดละ จุดสำคัญมากๆ คือ mission เนี้ยต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ เราจะพลาดแม้แต่นิดเดียวหรือช้าแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ มันยากมาก นะฮะมันอาศัยจังหวะฮะจังหวะที่ดี นี่ครับมีกลับมาทางเดิมฮะ ทางห้องแต่งตัวที่เราผ่านมานะครับ เปิดประตูฮะ ก็มาประตูเดิม ที่เราออกมานั่นเอง ใช่ไหมครับปีนลูกกรงใช่ไหมครับ เหมือนลิง เห <laughs> มือนคิงคอง นี่ครับ นี่ฮะเตรียมของที่เราอ๋อไม่ใช่อันนี้ดิโถเอ้ยอันนี้ กด เอฟ หนึ่ง ครับเป็นมุมมองฮะ เนี่ยเราเราจะสังหารเขาด้วยปืนนี่ฮะแต่จังหวะคือไม่ใช่ตอนนี้ฮะ คือต้องรอให้เนี่ยคนเนี้ยไอเนี่ยสาวปืนยิงไอ้นี่กันครับเราจะโบยความผิดให้เขาครับ เพราะ เขาไม่ควรยิงคนนี้ฮะแล้วเราก็จะลอยนวลครับ <laughs> โอ้โหไม่นานจังเนี่ย มึงอ่านหรือมึงสวดมนต์วะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยเตือนเตือนเฮ้ยเตือนเตือนเฮ้ย เอาแล้วครับสาวสาวอีกปังเรียบร้อยครับ รอครับเพื่อความชัวร์ดูดูจอเล็กๆนี่ก่อนนะครับ เออตายแน่นอน นะครับเปลี่ยนเป็น ดีโท เดโชเนเตอร์อ่าเครื่องกดระเบิดที่เราที่เราเอาระเบิดไปวางไว้ บนนั้นนะครับเห็นไหมไอ้ตรงไฟไฟใหญ่ๆฮะ แล้วก็รอครับรอไปเรื่อยๆ โปรแกรมมันก็จะเดินของมันเองฮะ เพราะตอนนี้เราเตรียมการไว้หมดแล้วทุกอย่างมันโอเคละ เขียดเขียด ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วนะมึงบังอาจมากใครกันทำผัวกูได้ขนาดนี้ กูสั่นลงทุนมาถึงขนาดนี้นะเว้ยมึงตายเรียบร้อยครับ ตายฮะ คนเราครับประมาทก็เป็นอย่างเงี้ยฮะตาย นะครับแล้วหลบหนีหลบหนี ตามสูตรตามสูตรหลบหนีฮะเนี่ยทางเดิมไม่มีแล้วทางเดิม โอ้โหสวยเหลือเกินอีดอก อุ้ยหลุดไปละไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรละใกล้จบคลิปแล้ว เนี่ยอันนั้นก็มาเปลี่ยนสูตรครับ นี่โอเคหล่อเหมือนเดิม นะนี่ก็ escape หนีไปเลย ครับจบแล้วครับข้อคิดเนี่ยผมให้ได้เลยข้อคิด คือหนึ่งอย่าเอาเงินมาดูอะไรกับพวกนี้ฮะ เพราะไม่งั้นคุณจะถูกฆ่าครับ จบจบจบแล้วครับ